ค่ะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเลี้ยงปลายามค่ำๆ เนาะค่ะเนาะ อย่าพายเรือไป เลี้ยงปลาด้วยหัวอาหารนะคะ วันนี้ โอ้ย เดินลงมาจากถนนรถไฟ เลี้ยงปลาด้วยหัวอาหารจ้า นี่เรืออยู่ตรงนี้ บ่ออยู่ตรงนู้น <laughs> น้ำยังไม่ลงจ้ะ น้ำยังไม่ลง ไปกันเลย ไปเลี้ยงปลาของเราจ้า น้ำใกล้จะลงแล้ว <coughs> ไปเลี้ยงปลา ไปเลี้ยงปลา ขออภัยที่ไอคอกๆ นั่งดีๆ นะ <laughs> นั่งดีๆ นะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่นงพาพายเรือ ออกมาเลี้ยงปลานะ จะเอาเร็วหรือเอาค่อย จะเอาเร็วหรือเอาแรงก็ได้นะ พายเรือ จูดๆ ไปเลย จูดๆ ไปเลยจ้ะ พายมาแป๊บเดียวก็ถึงบ่อเราแล้ว จะแห้งแล้วจ้า ใกล้จะแห้งแล้วจ้า ใกล้จะแห้งแล้ว โอเค ถึงแล้ว ถึงแล้ว มืดมัวหน่อยนะ มืดมัวหน่อย มืดมัวหน่อย มา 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 จ้ะ มากินแล้วเนาะ น้องๆ มากินแล้ว จุ๊บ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  อยู่ในวงล้อมสวิงอยู่จ้า ยังไม่ปลอดภัย 100% เนาะ น้ำยังท่วมอยู่รอบๆ บ่อเนาะ ยังไม่ปลอดภัย 100% จ้ะ ยามเย็นยามแลงแกน้ำยังอยู่เต็มนะเพื่อนๆ น้ำยังอยู่เต็ม ออกมาเย็นหน่อย อยู่เต็มจ้ะ เห็นหัวเห็นหัว <laughs> เห็นหัวเห็นหัว จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ฮ่าค่ำแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย มาเลี้ยงปลายามเย็นเนาะ เห็นปลากันแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ น้ำยังอยู่จ้าณตอนนี้เนาะ